คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
กราบสวัสดีพี่วิ่งน้องชาว vaper กันทุกคนพบกับช่อง MEEN SIAM VAPE48 กันอีกแล้ว วันนี้ มีมาแจกครับ เนื่องจากขอขอบคุณผู้ชมหรือคนดูที่มา กดติดตามกดชมช่อง ผมแค่จะบอกว่า คำถามที่ผมจะถามนะ ทำไมคุณถึง มาดูช่อง MEEN SIAM VAPE48 ของผม แล้วคอมเมนต์ไหนโดนใจคอมเมนต์ไหน โอ้โดนใจกระแทกใจกูเนี่ยมากมายเลย ผมขอ5คนครับ ซึ่ง ผมจะ แจกเป็นลวดอยู่2แบบ1คือลวด ฟิวแคปตั้น NI80 นะ จำนวน1คู่แล้วก็จะเป็นลวด ของ coil mastar clapton wire เป็นลวดคันเทา A1 อีก1คู่ เนื่องจาก ผมแค่อยากจะดูว่าแต่ละคนเนี่ยความคิดเห็นที่ทำไมถึงมาดูช่องผมมาติดตามเพราะอะไรชอบตรงไหนยังไงบ้างอะไรประมาณเนี้ย คอมมด ตีสักทีหนึ่งกูไม่ได้รีวิว small ant มาเว้ย <laughs> ทำไมถึงกดติดตามช่องผมหรือดู คลิปต่างๆประมาณนี้ฮะเนื่องจาก อันนี้ผม ขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับ เลยอยากว่าเขากดเข้ามาชมเราดูเราเนี่ย เขาต้องผมคิดไปถึงขั้นนั้นเลยนะเขาจะต้องเสียเวลาแทนที่เขาจะเอาเวลาไปนอนมานั่งดูช่องเล็กๆอยู่ช่องเนี้ยช่องนึงอะไรประมาณนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ อยากจะ คิด คอนเทนต์แต่ละอย่างขึ้นมาก็เพื่อให้พี่ๆน้องได้ชมกันผมเชื่อว่าบุหรี่ฟ้าเราเนี่ยไปได้อีกไกลครับ มันเป็นทางเลือก เลิกไม่ต้องกระดกลิ้นเลิกบุหรี่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นครับผมขอฝากไว้ด้วย ก็มาสั้นๆนะ5คน จะได้เป็นเจ้าลวดตัวนี้1คู่ แล้วก็ฟิวแคปตั้นของผมอีก ที่ผมพันเองนะ หนึ่งคู่ ส่วนจะใครที่โดนใจก็คือผมจะไป คอมเมนต์แล้วก็บอกว่า แอดติดต่อไลน์ส่วนตัวผมมาครับ ก็วันนี้จบสั้นๆแค่นี้ ขอบคุณมากจริงๆครับ กับช่อง MEEN SIAM VAPE48 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไป